เลือกภูมิปัญญาอะไรครับ
ครับก็เลือกในเรื่องของด้านอาหารพื้นบ้านก็คือแกงไตปลานะครับพอดีผมเป็นคนภาคใต้ก็เลยเลือกอาหารพื้นบ้านเป็นแกงไตปลา
ครับแล้วทีนี้เนี่ย ประโยชน์ของภูมิปัญญาในเรื่องของอาหารแกงไตปลาเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรครับ
ก็เป็นการบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของคนปากใต้ครับของชุมชนคนปากใต้ว่าถ้าพูดถึงแกงไตปลาเนี่ยก็จะต้องนึกถึงทางภาคใต้แล้วก็มีประโยชน์ก็คือเป็นอาหารที่สามารถบริโภคแล้วก็สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านและก็ชุมชนได้ครับ
ครับแล้วเรานำมาแก้ไขปัญหาหรือว่านำมาใช้ในท้องถิ่นได้อย่างไรครับ
ครับก็ยกตัวอย่างในปัจจุบันนะครับในชุมชนเนี่ยด้วยพิษโควิดทำให้ลูกหลานที่มาเรียนอยู่ที่ต่างจังหวัดก็คือกรุงเทพนี่แหละครับกลับไปยังบ้านเกิดก็ไปพัฒนาแกงไตปลานี่แหละครับเป็นสินค้าโอท็อปนำเข้าเออส่งออกนะครับไปต่างจังหวัดแล้วก็มีการนำออกไปถึงต่างประเทศครับ
ครับแล้วทีนี้ภูมิปัญญานี้นะครับเราจะถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นได้อย่างไรครับ
ครับก็ใช้วิธีการหนึ่งจดบันทึกสูตรที่ตายตัวหรือคนรุ่นใหม่อาจจะเอาไปดัดแปลงสร้างสรรค์เป็นสูตรใหม่แล้วก็นำถ่ายทอดให้กับคนรุ่นต่อๆไปครับ
ครับแล้วทีนี้วัดหรือคณะสงฆ์นะครับจะมีส่วนร่วมในการรักษาภูมิปัญญานั้นอย่างไรครับ
วัดก็มีส่วนร่วมในการใช้พื้นที่ของวัดเนี่ยเป็นแหล่งเรียนรู้แล้วก็เป็นแหล่งทำกิจกรรมของชาวบ้านให้มาเรียนรู้กับวิธีการทำแกงไตปลาครับผมใช้พื้นที่วัดให้เป็นประโยชน์ครับ
นะ ก็ ครอบคลุมเนื้อหานะครับมีข้อหนึ่งนะครับที่เราบอกว่ามีการจดบันทึกสูตรนะครับข้อนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับในการถ่ายทอดองค์ความรู้หรือว่า